สวัสดีครับทุกคนพบกับผมภู
วาค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาที่ฟาร์มจระเข้จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
โอเค ครับผม
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้ามาภายในฟาร์มจระเข้แล้ว แล้วก็เราจะพาเพื่อนๆไปชมที่จุดแรกกันก่อน ซึ่งจุดแรกเขาเรียกว่าอะไรคะภู
พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์และจระเข้ครับทุกคน
ใช่ ไปดูกันว่า คือไดโนเสเออเขาเรียกอะไรนะ จะบอกว่าในฟาร์มจระเข้มันไม่ได้มีแค่จระเข้นะทุกคน
มันมีทั้งไดโนเสาร์แล้วก็มีสัตว์อื่นๆเหมือนเป็น
ที่นี่ อืม
mini zoo
ใช่ แล้วก็แบบมีโชว์ต่างๆด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูโชว์ด้วยนะคะ
โอเคไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเดินเข้ามาเราจะเจอกับพบกับจระเข้สองตัวทุกคน อันนี้ก็เป็นจระเข้สายพันธุ์แม่น้ำน้ำเค็มทุกคน
น้ำเค็ม
โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกัน
ไปค่ะ
ทางเข้าเราก็จะมีเป็นหัวไดโนเสาร์ซึ่งเป็นทีเร็ก จะมีพวกฟอสซิลต่างๆของไดโนเสาร์ทุกคนมีทั้งจระเข้แล้วก็มีไดโนเสาร์เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกัน ข้างในนี้ก็จะมี feel แบบว่าเราอยู่ในถ้ำนะทุกคน มีอยู่ในถ้ำเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันเดี๋ยวข้างในค่อนข้างมืดนิดนึงทุกคน
ว้าว มันจะมีพวกเอ่อฟอสซิลของไดโนเสาร์เปิดเน็ตยังเนี่ยทำไมมันโหลดไม่ได้
อันนี้ทุกคน
จุดแรกจะเป็นซากพืชซากสัตว์ดึกดำบรรพ์อายุ สี่สิบ ปี สี่ร้อยเก้าสิบ ล้านปีนะคะ ว่าตามไป
ตอนนี้ของเราจะเป็นเป็นพวกแบบว่าพวกฟอสซิล พวกฟอสซิลหอยอะไรพวกนี้
ใช่
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
ว้าย
อันนี้อะไรอ่ะ
มันเหมือนจระเข้แต่มันใช่จระเข้ไหม
เป็นมันพวกหางอะไรสักอย่างหรือเปล่า
มันเหมือนเออ ไปค่ะ จุดต่อไป
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า อันนี้เป็นเหมือนพวกโครงกระดูกของ
ไทรเซราทอป
ไทรเซราทอปเป็นสัตว์กินพืช
ใช่ค่ะ มีความยาวถึง เก้า เมตร กันเลยทีเดียว
แล้วก็มีเขาเหมือนคล้ายๆพวกแรดนะทุกคน
แรดใช่ ว้าว ใหญ่มาก
ข้างในนี้ก็ตกแต่งว่าแบบว่าเหมือนอยู่ในพวกยุคดึกดำบรรพ์ยุคไดโนเสาร์ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้จะเป็น อ่าซิตาโคซอรัสจะเป็น จำลองโครงกระดูกนะทุกคน
เชิญนะจ๊ะ
เป็นสัตว์กิน เนื้อ มีขนาดเล็กถึงขนาดกลาง เดี๋ยวเดินชมตอน
ว้าว
อันนี้ก็จะเป็นนกเอ่อเป็นเทอราโน เทอราโนดอนเป็นนกนะทุกคนเป็นนก ที่กินอาหารจะเป็นกินแบบว่าเป็นพวกปลานะทุกคน
นี่ทุกคนอันนี้พบที่ประเทศไทยนะคะ จะเป็นไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่ของไดโนเสาร์ซอโรพอดจากอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นค่ะ ว้าว
อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปเข้าข้างในกันต่อ เดินไปเรื่อยเราก็เจอกับนี่
พัดลมยุคไดโนเสาร์
พัดลมยุคไดโนเสาร์ รุ่นฮาตาลีทุกคน
<laughs>
พอเราเดินออกมาจากพิพิธภัณฑ์ทุกคนเราจะเจอกับกรงเสือเป็นตัวนี้จะเป็นเสือโคร่งชื่อ
น้ำค้างเพศเมียนะคะอู้ตัวใหญ่มากค่ะ
น้ำค้าง
ในรูปแบ๊วมาก พอหันไปเห็น โอ้โห
น่ากลัวทุกคน
น่ากลัวค่ะ น่าจะโตเต็มวัยแล้วอะ
กฎที่นี่คือเราห้ามเอามือเข้าไปใกล้เด็ดขาดเลย
นี่นะคะ
เพราะมันเป็นเสีย
เสีย
เปล่า
แต่ถ้ายื่นเข้าไปนี่เสียแน่ เสียมือไปเลยละค่ะ
เสียชีวิตครับ
อุ้ย น่าจะขนาดนั้นเลย
เราเดินมาอีกที่หนึ่งก็จะเป็น
ฝั่งนี้จะเป็น เอ่อ
ศาลาร้อยปี
ใช่
ก็จะมีจระเข้อยู่ข้างล่างทุกคน อย่าไปกระโดดนะ
น่าจะเป็นโซนนี้น่าจะเป็นจระเข้พันธุ์เล็กปะถ้าดูจากตามองแล้วก็
น่าจะใช่
น่าจะยังไม่ได้โตเต็มวัยขนาดนั้น อุ้ยฝั่งนู้น
โอ้
น่าจะใหญ่อยู่
ว้าว ไม่เคยเห็นจระเข้ใกล้ขนาดนี้เลย
ว้าย ตอนนี้น้องกำลังอาบแดดอยู่นะคะ การอ้าปากของจระเข้คุณภูรู้หรือเปล่าว่าน้องอ้าปากทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะน้องระบายความร้อนนี่ที่ไปดูมานะ
เอาให้สาระด้วย
จริงค่ะทุกคน
ชาวเรามีสาระด้วยเหรอ
มีหน่อยนึงเถอะบางทีก็ตลกกันเกิน
โอเค
ไป เดินไปดูกันนะคะ
เดี๋ยวไปดูข้างบนกัน
ศาลาหนึ่งร้อยปี
โอเค
ชาตการคุณพ่ออุทัย
เราถึงกันแล้วข้างบนศาลา
ยังประภา กร
อันนี้ศาลาหนึ่งร้อยปีเป็นของ
ของคุณพ่ออุทัย
เขาเป็นสถานสร้างให้คุณกับ
อ่า
ให้คุณพ่ออุทัย
ใช่ค่ะ
ยางประภากรนะครับทุกคน เหมือนแบบว่าให้ลูกหลานเขาสร้างเพื่อ เป็นประโยชน์ให้แก่ที่นี่
ใช่ค่ะ
และข้างล่างนี้จะเป็นจระเข้
Yeah
จระเข้ โอ้ น่ากลัวนิดนึงแอบน่ากลัวนะ
น่ากลัวจริงค่ะ อย่าตกกันลงไปเชียวล่ะ
อย่าไปหาโดดเลยนะคน โดดไปไม่มีชีวิตรอดขึ้นมาแน่นอน
<laughs>
จระเข้ที่นี่แบบว่าเยอะมาก
จริงมองไปมองมาน้องเหมือนหุ่นเหมือนกันนะ
เอามือไปจับดูดิ
โอ้ย น้องน่าจะระบบอัตโนมัติอยู่
เขาไม่เคยเห็นอ่ะที่เขาแบบว่าคนโชว์ไงเขาโชว์แบบเอาหัวเข้าไปเนี่ยยังไม่กัดเลย
อ่า อันนั้นเขาฝึกไง
อ๋อ
เราเราอยากจะลองฝึกบ้างแต่แบงค์มันต้องหนาหน่อยหนาหน่อย ไม่งั้นไม่คุ้มกัน
อันนี้เรา
ตอนนี้เราเดินมาที่อ่ะจระเข้ของอีกส่วนหนึ่งละ จะมีแม่พันธุ์จระเข้ ที่นี่นะคะ
ฮะ
จะมีสวนสัตว์ ตกจระเข้
ฮะ
จระเข้กระโดด ก็คือให้อาหารนั่นแหละ
อ๋อให้อาหารจระเข้เนาะ
ใช่
ข้างหน้า
มันฟังดูเหมือนเราจะตกน้องนะ แต่ไม่ใช่นะ
ข้างหน้าก็มีเป็นพวกฮิปโป มีสวนสัตว์ มีหมีควายด้วยทุกคน
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่าจะมีหมีควายจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปให้อาหารจระเข้กันดีกว่าทุกคน Let's go ตัวนี้เหรอที่เขาให้อาหารจระเข้
น่าจะปะแต่ต้องบอกใครอ่ะ โอ้ย น่ากลัวว่ะไอ้ภู <laughs> กลัวว่ะ
นี่พันตัวเล็กอะ
อยู่ข้างบนก็กลัวเหมือนกัน
เดี๋ยวไปถามพี่กันดีกว่าว่า
อ่ะปะ
เขาให้กันที่ไหน
ข้างล่างนู้นปะตรงนั้นหรือเปล่า
ตอนนี้เราก็ได้ อาหารมาแล้วทุกคนจะเป็นโครงไก่ไม้ละห้าสิบบาทถ้าเราถ้าเพื่อนๆอยากให้อาหารจระเข้มากันได้นะไม่แพงไม่แพงห้าสิบบาทเอง
ใช่ เรามารอดูภูให้อาหารกันนะคะ
ทำไมคุณไม่ให้บ้าง
ผมกลัวผมกลัว ผมกลัวจริงๆ
<laughs>
<laughs> ผมเห็นน้องแล้วผมก็กลัว
เดี๋ยวเราไปหา position กันดีๆกันดีกว่า
จะว้ายตัวใหญ่มาก
ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
<laughs> กลัวจริงอะนี่
อุ้ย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 
อุ้ย มันคือเสียงจระเข้เหรอ
ใช่มันคือเสียงจระเข้
ไม่รู้ว่าเสียงเสือ
ไม่ใช่มันคือเสียงจระเข้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อุ้ยตรงนี้ก็ตัวใหญ่ภู
ครั้งแรกไม่เคยได้ยินแบบจริงๆอ่ะ ฮะ อ๋อนั่นนั่นน่ะ
อุ้ย น่ากลัว มา
ตัวไหนดีตัวไหนดีตัวไหนดี
ตรงไหนอะจะไปให้ตรงไหนอะ
เดี๋ยวเราหา location ดีๆกัน
น้องจะเดินมาเหรอ ให้น้องลงมาตรงนี้ดิบอกน้องลงมาในน้ำ อย่าปล่อยนะเออบอกแล้วอุ้ย
มีการที่ไอ้เคเนี่ยว่าโอ้โหตัวไม่โคตรใหญ่
น่ากลัว
นี่เรากำลังตกจระเข้ทุกคน
เอ้ยภูไปตรงนั้นเลยสามตัว
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
ว้าย
ไม่อยู่เลยอ่ะ
น้ำขุ่นแล้วนะคะตอนนี้
อืม
น้องบอกเดี๋ยวขึ้นมากินข้างบน
ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวบอกทำไมไม่ยอมให้
เป็นไงบ้างจ๊ะ ให้อาหาร
โหแรงโคตรเยอะ
เฮ้ย
เยอะจัดเลยเพราะว่ามันแม่งกินวัวกินอะไรได้
ไม่ได้กินพี่หรอกน้อง
กินแกไง
นี่อีก
ลงไป
นี่แต่เขาทั้งอยู่ได้สองสามเดือนนะกินแล้ว
เออก็ใช่อยู่ ใช่อยู่ไม่เถียงเลย นี่คือไม้ที่ฉันพลให้ไป อุ้ยร้อน
มันไม่มีฟันป่าวะ
เออมันดูไม่ค่อยขาดเลยอะ
โตแล้วเปล่าเนี่ยมันโตเต็มที่คือดูหางไม่หางโคตรใหญ่
เออ
ไม่ฟันฟันไม่
ได้กล้ามนะคะได้กล้ามแขน <laughs> อันนี้ได้กล้ามแขน ไม่ค่อยขาดเลยอะ
ก็ไม่มีฟันอ่ะ
น้องน่า น้องน่าจะแก่เกินไปหรือเปล่า
เขาเลือกตัวผิดอ่ะเขาอ่ะนู่นวัยรุ่นอยู่นู่น
ไม่ก็ยกออกมาแบบ
นู่นเนี่ยวัยรุ่นอยู่นู่นเลย
บอกว่าล้อเล่นล้อเล่นยกออกมา
เนี่ยวัยรุ่นอยู่ตรงนู้นอ่ะ
น่ะให้ชิมรสชาติเฉยเออนั่นแหละไปล้อเล่นไปอีกตัว มึงว่ามันจะมึงว่ามันแค้นปะ
เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยขาดตัวเนี้ยไม่ตัวนี่ตัวโหตัวโหเลยตัวเนี้ย
ว้าย น่ากลัว
ไม่เกี่ยวกับไอ้ตัวเนี้ย
ว้าย ว้าย
ที่เขียนอะไรอ่ะ อ๋อมันโดนไปโดนนั่นเปล่า
ปากไงปากมันในนี่ปากมันงับอย่างเงี้ยว้ายน่ากลัว
เป็นเธอจะได้อะไร
อุ้ยน่ากลัว กลัวจริง โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อน
แล้วบอกไม่กล้าดู
มันน่ากลัวเฉยๆว้าย
อ่ามาแล้ว
ไข่ผู้หลุดง่ายมากอะ
<laughs>
ทีนี้อ่ะทีนี้เลย
โอเคอันนี้เราก็ให้เสร็จแล้วทุกคน
อืม
น้องแรงเยอะมาก เหงื่อออกเลยร้อนมาก
ร้อนมากจริงสนุกค่ะน้องได้กล้ามแขนวันนี้ได้กล้ามแขนละ
โอเคสนุก เมื่อกี้เราได้เสียงน้องคำรามไป
ไป <laughs> โอ้ยสิ
เขาเรียกคำรามคำรามไหม
เอ้ยมันเขาเรียกว่าร้องได้ไหมอะ
เขาเรียกว่าเหมือนขู่ไหมทุกคน
เออเออเออใช่ใช่ใช่ขู่ขู่
เราเกิดมาไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
ไปค่ะ
ปกติเคยได้ยินแต่ว่าในในหนังเนี่ยหรือว่าแบบพวกในสารคดี
อ่าใช่
โอเคเดี๋ยวเราต่อไปเราไปดูโชว์เดี๋ยวโชว์จระเข้
ใช่ค่ะ น้องตอนดึงรู้สึกยังไงคะ
ตอนนี้รู้สึกคือว่า
อ่า
แรงน้อง ดีมากโอ้ยอยากจะเล่นกล้ามเล่นเวท
น้องเหมือนโตเต็มที่แล้วปะตัวใหญ่อะ
<laughs> เหมือนฟันหลอเหมือนคนแก่
อ่าน่าน่าจะโตเต็มที่เกินแล้ว
ฟันไม่ค่อยมีคนกัดไม่ค่อยออกเมื่อกี้ น้องต้องไป หาหมอฟันให้ทำฟันใหม่ฟันปลอม
อายุนี้น้องน่าจะไม่ทำแล้วแหละดูทรง
ถ้าเปรียบกับสิ่งของ
อันนี้มา
ตัวน้องใหญ่มาก
ใครอยากจะรู้ว่ามันแรงดึงของน้องแค่ไหนตามมาได้ที่นี่
ใหญ่กว่า ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการทุกคนไม่ใกล้ไม่ไกล
ถูกนะโคแบบว่าให้อาหารแค่ห้าสิบบาทเองไม่ถึงก็แบบ
ถูกมาก เดี๋ยวเราไปดูโชว์จระเข้กันเดี๋ยว
ไปเอาไม้ไปคืนแล้วก็เราไปดูโชว์
เดี๋ยวเราไม้ไปคืนเขาก่อนจ้ะ let's go
โอ้ย
โอเคตอนนี้เราถึงโชว์แสดงจระเข้แล้วทุกคน
ชมนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูจระเข้กันเดี๋ยว
รอบแปดนาฬิกา ไปก็ได้นะครับ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ดูโชว์จบกันแล้วทุกคน
ใช่แล้วเราจะพาทุกคนไปเดินดูต่อเพราะว่าในฟาร์มจระเข้แห่งนี้ไม่ได้มีแค่จระเข้ค่ะทุกคน
มีสัตว์อย่างอื่นด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
เพียบ ไป เหมือนจะเห็นตัวหนึ่งซึ่ง
ข้างล่างใต้ที่โชว์ทุกคนก็จะมีพวกร้านค้าร้านน้ำของกินเยอะแยะมากมายเลย
น้องคือหมีขอเคยเห็นแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าเป็นหมีควาย
ใช่ปะ ว้าว
อุ้ย อันนี้เป็นหมีขอกันทุกคน
อันยอง
คล้ายๆพวกแบบว่าแรคคูนคล้ายๆพวกแรคคูน
อันยอง ใจเอ๋อุ้ยตกใจ
น้องแบบตัวอุ้ย น้อง <laughs> ตกใจ น้องคือหมีขอน้องเป็นสัตว์
sorry
เลี้ยงลูกด้วยนมหรือเปล่า โอเคทุกคนเมื่อกี้เราไปดูหมีขอเดี๋ยวเราเดินไปดูแพะกันดีกว่า
อยากดูแพะอยากดูแพะ
แบะ
อุ้ย เหมือนอยู่นะ
<laughs>
อุ้ยน้องน่ารักอ่ะ
น้องตัวเล็กนิดเดียวเอง
เอ้ยเอากลับบ้านได้ไหม
อุ้ยเราไป นี่เราไปดูกันอุ้ย
เอากลับบ้านได้ไหม น่ารักจัง
ดูน้องน่ารักมากเลย นี่เราได้อาหารไปแล้วถุงละสี่สิบบาทเอง
ไม่ใช่แบงค์ร้อย
ถ้าเพื่อนๆสนใจมาให้อาหารน้องก็ได้นะ
มันแบงค์ร้อยอ่ะ เว้ยน่ากลัว
แต่ถ้าจะให้อาหารเราต้องหักนิดนึง
เว้ยขอโทษขอโทษ
อุ้ย ตกใจหมด
อาหารแพะค่ะอันไหนได้บ้างอะคะ
เออ
แล้วถั่วฝักยาวนี้ได้ไหมอะคะ
อืม <laughs> เดี๋ยวให้อาหารตัวเล็กกันดีกว่า
อ๋อให้ได้เลย เอาถั่วฝักยาวอันนึงได้ไหม
ฮะ
กิน
โอ้
เก็บเก็บ
ตัวจะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บโอ๊ย
เฮ้ยดูน้องรอ น้องรออ่ะ
<laughs> น้องรู้แล้ว
ฮะ ปี
อืม
อันยัง นี่นี่
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ดึงแรงมาก ตัวเล็กตัวเล็ก อย่าแย่งกัน เอ้าเอ้าเอ้า
นี่เรามาให้อาหารกัน
เฮ้ยเธอถ่ายให้หน่อยดิ
นี่ถ้าตัวใหญ่เราสามารถ ให้ชิ้นใหญ่ได้นะทุกคน แต่ถ้าตัวเล็กเราต้อง หัก
โอ้ยน่ารักจังเลย
หักให้น้องนะทุกคน อึ๊บ แค่ <laughs> นั้นเดี๋ยวว่า โอ้ย
โอ้ย
ถ้าใครชอบสัตว์เราก็มาให้อาหารกันก็ได้นะทุกคน งับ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 เบะ
อ่าแบ่งกันแบ่งกัน
เบะ
แบ่งกันแบ่งกัน
ชนแล้วชนแล้วชนแล้ว
สอนให้สอนให้สู้กัน
สองทุกคน
อ๋อโหล
ชนแล้วชนแล้ว เอาชนแล้วชน เอาไปเอาไปเอาดิเอาดิ เอาสิเอาสิ
ดูแผนที่กัน
น้าหมดแล้ว
เห็นหมดแหละ อุ้ย
เราไปมาแล้ว
นี่
มาแล้วมีขอ
น้าหัวเราะแบบว่า
ไม่ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
ทุกคนตอนนี้
อันนั้น
เราได้แยกเดินมากับ พี่ภูนะคะ เราแยกมาเดิน คนเดียวตอนนี้แล้วก็ มาอยู่กันที่ อันนี้คาปิบาร่าทุกคน เห็นน้องไหม น่ารักมากเลย ที่นี่นะคะ บอกได้เลยว่าสัตว์เขาเรียกอะไรนะ อุดมสมบูรณ์ ค่าเข้าก็ถูกมากทุกคน แค่คนละหนึ่งร้อยบาท อาหารด้านในที่ให้น้องๆก็ไม่ถึงร้อยในแต่ละจุด แล้วที่ชอบมากที่สุดของที่นี่ก็คือ จุดให้ล้างมือ มีเยอะมาก จุดบริการล้างมือมีเยอะมาก ทุกคนไม่ต้องกลัวว่าจะสกปรกเลย เพราะว่า
จริงๆนะจุดล้างมือเยอะจริง
คือแบบถ้าจับตรงไหนอ่ะ คือมีจุดล้างมือให้พร้อมเลย
ก็แบบ เดินเยื้องมาหน่อยเดี๋ยวก็เจอ
แค่นี้ ใช่ มาเจออีกหนึ่งจุด
เดี๋ยวก็ไม่น่าล้างอันนี้
ล้างมือ เห็นไหม อันนี้ อันนี้ อุ๊ย อันนี้แพะ
โอ้ ไม่ต้องบอกเลยว่าอะไร
นี่ทุกคน เห็นแพะไหม น้องนอนอยู่ในกรง
นี่เธอมีเป็ดเชอรี่ด้วยนะเป็ดขาวอ่ะ
น่ารักมาก เป็ดเชอรี่เหรอ
นี่ไง เป็ดขาวไงใช่ไหมไม่รู้ว่าบ้านเขาเรียกเป็ดเชอรี่อ่ะ
อ๋อ มีหลายตัวมากทุกคนที่นี่
แต่อุดมสมบูรณ์จริง
จริง อันนี้เราจะพาทุกคนเดินไปดูในที่ต่างๆว่าเราจะ จุดต่อไปจะเป็นอะไร เราดูกัน เราอยู่ด้านในที่เป็นเหมือนแบบ สวนนั่งพักอะทุกคน ร่มรื่นมาก แบบมาก
อืมมีแม่น้ำไม่ใช่ นะเรียกว่าอะไรนะเธอ
ฮ่าทุกคนเดี๋ยวพาไปดูเป็นเหมือนบ่อน้ำ
อ่าใช่
ใหญ่ๆ เดี๋ยวพาไปดู เราอยู่ที่ จุด เอ่อ บ่อน้ำ
ถ้าตอนเย็นน่าจะสวยนะ
สระน้ำ เขาเรียกอะไรอะ บ่อน้ำหรือสระน้ำ
อืม
กว้างๆนี่ทุกคน
มีเรือด้วย ไม่รู้ว่าพายได้หรือเปล่า
ว้า ว ไปทุกคนเราจะพาไปดูจุดต่อไปกันดีกว่า ว่า อุ้ย ต้องเดินย้อนหลังอีก จุดต่อไปจะเป็นอะไร เดี๋ยวกัน ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มานั่งพัก อยู่ตรง ด้านหน้าสวน ข้างหน้าจะเป็นสวน แล้วก็จะมีน้ำตกย่อมๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ได้ไปซื้อ น้ำตาลสดมาแล้ว เพราะว่า อากาศวันนี้คือ ได้อยู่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 คือ ร้อนอยู่ <laughs> แต่ก็สนุกนะคะทุกคนวันนี้ก็ คนจะบอกได้ว่าก็พอประมาณไม่ได้ถึงกับ เยอะจนแน่น แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแบบ หลงเหลงจนไม่มีคนก็คือโอเคเลยกำลังดี แต่อยากให้ทุกคนมานะ คือแบบ มันดีมากจริงๆอะ สัตว์เอยอะไรเอยทุกอย่างคือแบบดี สะอาดด้วย ค่าเข้าก็โอเค ตามกันกันนะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ถัดไปว่าจะมีอะไร ไปดูกันเลย ทาดา ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนของช้าง ทุกคน กว้างมากอะดูดิ ว้าว สามารถกระโดดโลดเต้นได้เลย แต่เราจะทำแบบนั้นไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ตรงช้างนี่เดี๋ยวให้ดูนะทุกคน มันน่าจะขี่หลังช้างได้ปะใช่ปะหรือว่าไม่ใช่ไม่รู้อะ นั่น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  เห็นน้องไหม ตรงยังอะ ไม่รู้ว่ามองไม่เห็นอะนู่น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  ช้าง
อ่ะ มันเลยครับทีนี้ อ่าคู่อริครับ เดี๋ยวต่อยเลย
ที่ไม่รู้ว่ามันขึ้นได้ไหมอ่ะ มันเป็นแบบเนี้ย มีสะพานแล้วก็ขึ้นไปข้างบน จะลองพาขึ้นไปดู ไปกัน ข้างในแล้วนะคะ
ไม่มีป้ายเขียนทางใช่ไหมนะ
เรากำลังจะเดินขึ้นไป ข้างบน นี่มันจะมองเห็นข้างนอก เห็นไหม
โล่งโล่งโล่ง
ว้าว ขออนุญาตมองทางสักครู่นะคะ เดี๋ยวปากแหกขึ้นมา ว้าว ว้าว กว้างมาก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะว่าเป็นไง หนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนนะคะ คือจุดวีลแชร์ นี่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 ทางด้านหลังเรานี่เอง ด้านในจะมีจุดเอ่อสำหรับเข็นรถวีลแชร์สำหรับผู้สูงอายุ แล้วก็คนที่นั่งวีลแชร์ เกือบทุกที่ ทุกคนสามารถเข็นมาได้เลย ชิวๆสบายๆสามารถ
คนป่วยคนแก่อะไรได้หมด
ใช่ เข็นชมเอ่อทุกกรงทุกสัตว์ได้เลยง่ายมาก ไม่ต้องกลัวเรื่องจะแบบว่า เอ้ยลำบาก <coughs> ไม่มีไม่มี ดีอย่างงี้
โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
เราจะพาทุกคนไปตะลุยหาของกินในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งว่าจะมีอะไรน่ากิน แล้วก็ แบบราคาขนาดไหนเราจะพาไปดูกัน เพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของ Samut Prakan เหมือนกัน
ใช่เดี๋ยวเราไปไปหากินกันตอนนี้หิวแล้วตอนนี้ตอนนี้ สองโมงครึ่งแล้ว
เรายังไม่ได้กินอะไรกันเลย
เดี๋ยวเราเปรี้ยงๆเลยหิว
ไป
ไป let's go โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินอยู่ในตลาดทุกคน มีราคา ราคาเยอะแยะมากมายทุกคน มีทั้งของกินของใช้ของประดับตกแต่ง gift shop เยอะแยะมากมายทุกคนมีกระเป๋าก็มีทุกคน ของหลุยส์วิตตอง ไม่รู้ว่าหลุยส์วิตตองของแท้หรือเปล่าครับ เราไม่รู้เราไม่บอก ให้ทุกคนมาดูเลย มีทั้งผักสวนครัวราคาถูกมากมายแต่ว่าผักปลอดสารพิษทุกคน มาให้เราไปต่อ อันนี้ก็หาอะไรกินกันดีกว่า
ไส้กรอกหมูยอจ้ะหมูยอจ้ะมาอะไรดีจ้า
เรากำลังหาของที่น่ากินอยู่คนตอนนี้เรากำลังหาของที่แบบว่าเป็นของคาวกำลังเติมพลังให้กับร่างกาย ตอนนี้เรากำลังเดินดูอยู่ว่าเราจะเอาอะไรดี มีทั้งพวกรองเท้ารองเท้าเสื้อผ้าเต็มเลยคน ค่อนข้างอากาศที่นี่ค่อนข้างแบบว่าไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคนอากาศค่อนข้างสบาย เย็นนิดนึง ตอนนี้เรากำลัง เดินอยู่ ที่ตลาดบางน้ำ น้ำผึ้ง ตอนนี้เรากำลังเดินดูก่อนนะคน ว่าจะกินอะไรดี ผลไม้ก็มีนะคนถ้า แบบว่าใครอยากกินผลไม้อากาศร้อนๆอย่างนี้กินผลไม้ ค่อนข้างสดชื่น แต่ถ้าคนมาที่ตลาดก็อย่าลืมพกร่มพกหมวกหรือว่าเป็นพัดลมติดตัวมาด้วยนะคนเพราะว่าอากาศมันแปลกค่อนข้างร้อน อากาศร้อนมากร้อนแบบแสบเลยแต่นี้เราก็ เราจะซื้อไปฝากคนที่บ้านนะคนเพราะว่า อร่อย นี่ครับ อร่อยจริง ถุงละห้าสิบบาทเองนะคน จะเรียกว่าอุ่นด้วย โอเคตอนนี้กำลังเดินเข้าไปอยู่ในพวกโซน เครื่องประดับตกแต่งนะทุกคน มีพวกเครื่องหนัง เยอะแยะมากมาย เสื้อผ้านะครับผมกางเกงมีรองเท้าก็มีนะคน เยอะแยะมากมายครบที่คือที่แบบว่านี่คือครบเลยทุกคนถ้าใครสนใจก็ลองมาดูได้ใกล้ๆกรุงเทพทุกคน นี่ของเล่นเด็กน้อยก็มีครับ อ่าเอา เอาสามไม้ครับแล้วก็ข้าวเหนียวสิบบาท
ข้าวเหนียวกี่ห่อลูก
สิบบาท
ร้านน้ำจิ้มไหมลูก
ได้เลยครับ
ครับ
เอ๊ะ
ลูกอันนี้แถมให้ไหม
โอเคขอบคุณครับ นี่เป็นเนื้อย่างโคขุนนะทุกคน ไม้ละสิบบาทเอง
ข้าวเหนียวสองนะลูกชาย
ครับผม
อ่าครับสี่สิบ
ได้ครับ
แถมให้หนึ่งไม้นะคะ
ขอบคุณนะครับ
อ่าทอนลูก
ขอบคุณครับ โอเคเราได้แล้วข้าวเหนียว เนื้อย่างโคขุน เราไปกันต่อว่าเราจะได้อะไรกินกันอีก ไปได้สีโอเค เอ่อปลาเส้นไข่ครับ
เส้นละสามห้า
เส้นละสามสิบห้าเนาะเอาเส้นหนึ่งครับ
เอาเอาแบบไหนดี ค่ะเอารสเดี๋ยว
เอาร้อนก็ได้ครับ ราดน้ำจิ้มให้เลยนะครับ
ราดเลย
ราดเลยราดเลย
เอา มันมี
มีอะไรบ้างเอ่ย
สองอย่าง
อันนี้เป็นอะไรครับ
เผ็ดหวานกับซีฟู้ดค่ะ
งั้น รวมเลย ใช่ครับ อันนี้ครับ นี่ปลาเส้นทอดเส้นละสามสิบห้าบาท เราไปดูอีกว่าเราจะเราจะได้อะไรกิน อยากกินอันเนี้ยอยากกิน
ไม่อยาก
สละร้อยแก้ว เอาถ้วยหนึงครับ นี่จะเป็นสลัดร้อยแก้วทุกคนแก้วละยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทจ้า ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ เราได้มาแล้วสละลายแก้ว โอเคเดี๋ยวเราไปกินกัน Let's go อันนี้เราไปชิมกันดีกว่าว่า อันนี้เป็นปลาเส้นทุกคน เราชิมกันดีกว่าว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า นี่น้ำจิ้มจะมีเป็นน้ำจิ้ม เผ็ดหวานแล้วก็มีเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคน อืม เข้ากันดีทุกคน มันอร่อยดี มันเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็มีเผ็ดนิดๆเนื้อปลาเด้งดี แล้วกินแบบตอนร้อนก็ว่า โคตรดี โอเคทุกคน อันต่อไปเราจะเป็น เนื้อย่างโคขุน เมื่อกี้พี่คนขายเขาแบบใจดีมากทุกคน เขาแถมมาให้ตั้งหนึ่งไม้ น่ารักมาก แต่เราไม่รู้เราลืมถ่ายมาว่าเป็นที่ร้านอะไร ถ้าเพื่อนๆอยากไปอุดหนุนพี่เขา เลยสุ่มดวงเอาเอง เราไปชิมกันดีกว่า อืม เนื้อไม่เหนียวนะคน น้ำจิ้ม เนื้อย่างแบบว่า โอเค ไม่รสจัดจ้านเกินไป แล้วก็ข้าวเหนียว นุ่มดีทุกคนก็โอเค กินร้อนๆแบบว่า โซกูดมาก โอเคเดี๋ยวผมขอกินข้าวก่อน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะไปที่ไหนต่อเดี๋ยวเราไปชมกัน เพราะว่าตอนนี้เราจะไป เราไม่บอกเลยเหรอเพราะว่าเราตอนนี้เรากำลังจะ ไปหาที่พักเย็นๆ ฆ่าเวลารอ เพราะว่าสถานที่ต่อไปของเรามันจะใช้เวลานิดนึง มันต้องไปตอนเย็นๆ อากาศจะดีมาก เพราะตอนนี้ก็แดดค่อนข้าง ร้อน ร้อนแบบร้อนสุดๆ โอเค เราไปกันต่อ let's go โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานตากอากาศบางปูทุกคน แต่เกิดเหตุน่าเศร้าเรามากันค่อนข้างมืดและก็เย็นนิดนึงทุกคน แต่เราไม่ได้พาท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศตอนเย็น เราจะมีพวกนกนางนวล เราสามารถป้อนอาหารให้ได้ เกิดเหตุที่เรามาเย็นเพราะว่ารถตอนเย็นมันค่อนข้างเยอะ เราทำให้มาช้ารถติด ถ้าเรามาเร็วเกินมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ และเกิดเหตุน่าเศร้าอีกอย่างหนึ่งคือทุกคน เพื่อนเราหลงหลงทางกับผม จนตอนนี้ผมจะต้องมาปิดคลิปคนเดียว โอเค ไม่เป็นไร การท่องเที่ยวในวันนี้ Vlog Day Trip ใน Samut Prakan วันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เพื่ออย่าลืมเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกัน Let's go.